แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเว้ยทุกคนจริงๆก็แบบ แต่มันชัดเจนมากอะมันชัดเจนแบบชัดฝันคือแบบจำได้ชัดเจนเลยอะแต่ว่าพอตื่นมาตัวเองไม่ได้ปวดท้องนะไม่ได้ปวดท้องขี้นะคือตัวเองปกติ อ่ะทุกคนคือเจ๊ฝันว่า เมื่อวานน่ะเมื่อวานเมื่อคืนใช่ว่าฝันว่าตัวเองอะไปต่างประเทศเว้ยไปต่างประเทศแบบตัวเองรู้สึกว่าฟังดีๆนะตั้งใจฟังนะไม่พูดซ้ำนะไม่เล่าซ้ำนะคือฝันว่าตัวเองอะไปต่างประเทศไปต่างประเทศใช่ไหมแล้วไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งแบบความรู้สึกในฝันนะตัวเองมีความสุขมากแบบไปช้อปปิ้งไปไปซื้อกระเป๋าชาแนลมาสามใบแบบรู้สึกว่าชีวิตฉันมีความสุขเหลือเกินช่วงนี้ความรู้สึกในฝันนะความรู้สึกในฝันแบบฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขเหลือเกินมีความสุขเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วอยู่ดีพอช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บ ซื้อกระเป๋าเสร็จปวดท้องเข้าห้องน้ำขี้แตก ขี้แตกเลยขี้แตกแบบท้องเสียทุกคนคือเจ๊ไม่รู้เจ๊จะ search แบบไหนเจ๊ก็เลย search พิมพ์ในเอ็มไทยว่า ขี้แตกท้องเสีย อะไรอย่างเงี้ยมันฝันมันแบบมันเหมือนแบบตัวเองอะ ในฝันนะมีความสุขมากๆ มีความสุขแบบมีความสุขมากอะ คือในฝันนะทุกคนว่า ฝันเจ๊อะ มันมีความสุขมากนะเว้ยมัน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 ว่าคืนอ่ะมีความสุขมากตัวเองไปช้อปปิ้งใช้เงินซื้อกระเป๋าชาแนลสามใบซื้อกระเป๋าสามใบเลยนะแล้วก็ฉันก็เดินแบบฉันก็ไปกับเพื่อนฉันก็มีความสุขสักพักนึงปวดท้องขี้แตก ปวดท้องขี้แตก ขี้แตกแบบขี้กองเบลเลอร์เลย ทุกคนทำนายฝันว่าอะไร ทำนายฝันขอดูอยากรู้ว่าฝันเนี้ยแปลว่าอะไรก่อน แต่มันน่าเกลียดเนาะแต่ว่าเจรู้ว่าความฝันอันเนี้ย มันเกี่ยวกับโชคลาภ ฝันว่าตัวเองขี้จริงๆฝันว่าตัวเองอะขี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะพิมพ์ฝันอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวรวมกันเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะแบบนี้ เจ๊จะกันพลาดเว้ยเจ๊เจ็บเจ๊เคยบอบช้ำกับไอ้นี่มา อะไรนะ บอบช้ำกับ รอเรือกับรอลิงเจ๊ก็เลยกันพลาด อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝัน จริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู capture หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทุกคน capture นะหกพันคนนะคะทำไมดูเยอะจังเลยตั้งหกพันคน โอ้ทุกคนแต่มันเป็นฝันดีใช่ปะ อายุยี่สิบแปดค่ะเจ๊อายุยี่สิบแปดฝันว่าขี้แตก คืออ่ะเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังใหม่ทุกคนคันนี้หกพันคน แป๊บหนึ่ง บางคนเขาก็จะแล้วแต่แล้วแต่ค่ะเจ๊ คนแล้วแต่บางคนก็ดีบางคนก็ซวยเฮ้ยเอาจริงๆ เอาจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ